สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด นะคะ วันที่ สิบหก ก็ผ่านมาแล้ว เป็นจังใดกันแน่ค่ะ มีผู้หมานบ่สำหรับแม่เพ็ญบ่หมานเลยเนาะค่ะ บ่หมานอีกแล้วเนาะ กะบ่อยากเว้าดอกเนาะ อ่ะ จังใดจังใดเฮาก็มาสู่ต่อกับแนวทางฮานอยแยกและฮานอยรวม หก สำนักไปด้วยกันนะคะ ก็จะมีของตาปากน้ำโพเขาฝากมา น้องเพชรนำโชค อาจารย์ไสวพ่อเกลียง แล้วก็ของแม่ลิ้วพารวยนะคะ ในคลิปนี้ผู้ใดมาเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ไปนำกันเนาะสำหรับมื้อนี้แม่เพ็ญจะบ่มีตัวเลขเดิมตัวเลขเก่าของเมื่อวานนี้มาเทียบให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าแม่เพ็ญบ่ได้ลงคลิปเมื่อวานนี้ไปถางป่าหรือว่าถางสวนนั่นเองเนาะ เพราะว่าเป็นสวนไม้สักเป็นที่ดินจับจองเป็นที่ดินอ่าปลูกสร้างนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้เนาะ มีมีเอื้อยมีน้องชวนเอื้อยชวนน้องนี่แหละไปซอยกันซื่อๆค่ะบ่ได้จ้างคนเนาะ มีแต่ครอบครัวเจ้าของค่ะ ก็เลยบ่ได้ลงคลิปเนาะก็ขอโทษขออภัยนำในการบ่สะดวกเมื่อวานนี้สำหรับวันนี้เนาะเฮาก็มาเอาตัวเลขแนวทางฮานอยแยกของตาปากน้ำโพกันก่อน วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ฮานอยแยกตาปากน้ำโพ วันนี้นอยพิเศษให้รูด เก้า กับ สอง บนล่าง จับคู่ชุด สอง ตัวมี เก้าศูนย์ เก้าสาม สองศูนย์ สองสาม ชุด สาม ตัวบน เก้าสองสาม แล้วก็ สองเก้าศูนย์ มาต่อฮานอยปกติให้รูดที่ สาม กับ หก บนล่าง ชุด สอง ตัวมี สามเจ็ด สามศูนย์ หกเจ็ด หกศูนย์ ชุด สาม ตัวบน สามหกศูนย์ แล้วก็ หกสามเจ็ด นั่นเองค่ะ มาต่อฮานอย วี ไอ พี ให้รูดที่ สอง กับ ห้า จับคู่ชุด สอง ตัวมี สองสอง สองห้า ห้าสอง ห้าห้า แล้วก็ชุด สาม ตัวบนมี สองห้าห้า และ ห้าสองสอง นั่นเองค่ะเนาะ เมื่อวานนี้รัฐบาลไทยของเขาฝากมาเนาะ เข้าตัวเน้นวงกลมให้เม็ดเดียว หก ให้มา สามหก เลขออก หกสาม นะคะ เอฟ ซี เนาะ อ่ะ มาเอาฮานอยแยกของเขาฝากมาวันนี้กันค่ะ นอยพิเศษให้รูดที่ หก กับ เจ็ด บนล่างชุด สอง ตัวมี หกสี่ หกสาม เจ็ดสี่ เจ็ดสาม ชุด สาม ตัวบน หก เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดหกสี่ ส่วนฮานอยปกติวันนี้ให้รูดที่แปดกับเก้าบนล่าง ชุดสองตัวบนล่างก็จะมีแปดแปด แปดเก้า เก้าแปด เก้าเก้า ชุดสามตัวบนมีแปดเก้าเก้า แล้วก็เก้าแปดแปด ต่อฮานอย วี ไอ พี ให้รูดที่ศูนย์กับหนึ่งบนล่าง ชุดสองตัวมีศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง ชุดสามตัวบนศูนย์หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งศูนย์ศูนย์นั่นเองค่ะเนาะ มาแคปหน้าจออาหารอยแยกเด้อ อ่ะ ฮานอยแยกวันนี้ตาปากน้ำโพให้รูดที่นอยพิเศษเก้ากับสองบนล่าง นอยปกติให้รูดที่สามกับหกบนล่าง นอย วี ไอ พี ให้รูดที่ห้ากับสองบนล่าง ส่วนของเขาฝากมานอยพิเศษให้รูดรูดหกกับเจ็ดบนล่าง นอยปกติรูดแปดกับเก้าบนล่าง นอย วี ไอ พี ให้รูดที่ศูนย์กับหนึ่งบนล่างเนาะ ส่วนรัฐบาลไทยของตาปากน้ำโพกับเขาฝากมา แม่เพนได้มาแล้วเนาะค่ะ เบิ่งแม่เพนอ่าเฮ็ดคลิปฮานอยเสร็จนะคะ บางเทื่อก็จะลงคลิปรัฐบาลไทยของตาปากน้ำโพกับเขาฝากมาต่องวดเลยนะคะเนาะอ่ะแคปหน้าจอได้หรือยัง ไปต่อเนาะมาต่อที่ของตาปากน้ำโพ วันนี้วิ่งลูดบนล่างศูนย์กับสามบนล่างเนาะ ก็จับคู่ชุดสองตัวมีสองศูนย์สองสามโอ้ขอโทษหลายๆสองศูนย์สามศูนย์หกศูนย์หก หกศูนย์เก้าศูนย์เนาะ แล้วก็อ่ามีสามสองสามสามสามเจ็ดกับสามเก้านะคะ อันนี้เป็นฮานอยรวมของตาวันนี้เนาะ วิ่งลูดศูนย์กับสามบนล่างจับคู่ชุดสองตัวสองศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์สามสองสามสาม สามเจ็ด สามเก้านะคะ ขอโทษค่ะ มาต่อของพ่อเกลียง วันนี้ค่ะของพ่อเกลียงวิ่งลูดบนล่างเด่นเก้ากับศูนย์กับหนึ่งนะคะ เด่นสามตัวเก้าศูนย์หนึ่งชุดเน้นสองตัวมีเก้าสอง สองศูนย์ สองหนึ่ง สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง และชุดกันมีสี่ศูนย์กับสี่หนึ่งนะคะฮานอยรวมวันนี้พ่อเกลียงให้วิ่งลูดมาเด่นเก้าศูนย์หนึ่งจับคู่ชุดเน้นสองตัวมีเก้าสอง สองศูนย์ สองหนึ่ง สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง แล้วก็ชุดกันสี่ศูนย์กับสี่หนึ่งนะคะอ่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาตัวเลขแนวทางตาปากน้ำโพและพ่อเกลียง อ่ะโอเคแล้วก็ไปต่อนะคะ มาต่อที่ของอาจารย์ไสว ส่วนแนวทางของอาจารย์ไสววันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นสามกับสี่จับคู่ชุดสองตัวมีสามสี่ สามเจ็ด สามแปด สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด แล้วก็ชุดสามตัวบนมีสามเจ็ดสี่แล้วก็สี่สามเจ็ดนะคะส่วนเลขติดสามตัวรัฐบาลไทยของอาจารย์ไสวก็ยังมาอยู่เนาะซื้อเลขไม่ติดสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยก็คือมาที่สามเนาะ มาที่สามกับห้าเนาะค่ะเพิ่นให้มาสามล่างเอ่อเพิ่นให้มาสามสี่ห้าเนาะเลขติดสามตัวค่ะสามมาล่างห้ามาบนนะคะ เพราะว่าล่างออกหกสามบนออกหกห้านะคะ เนาะเสียดายค่ะเนาะแม่เพ็ญซื้อเลขติดเก้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกนะคะเลขออก หกสามกับหกห้าเนาะเก้ากับหัวค่ะ ไปต่อค่ะ เลขแม่ค้ามาที่หกบนเนาะเก้าล่างนะคะ เอฟ ซี เลขแม่ค้าวิ่งบนหกตัวเดียววิ่งล่างเก้าตัวเดียวเนาะ อ่ะ มาต่อที่ ของแม่ลิ้วพารวยวันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นแปดกับศูนย์ชุดเน้นสองตัวศูนย์ สาม ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า หก หก สาม และชุดรอง ห้า แปด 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 ศูนย์ ศูนย์นะคะนี่ค่ะผู้ใดสนใจติดต่อนะคะอยากจะปรึกษาเรื่องชีวิตส่วนโตนะคะบ่ว่าจะเป็นการดูดวงเนาะค่ะก็หาแม่ลิ้วได้ทุกเมื่อทุกเวลาเนาะเพราะว่าแม่ลิ้วเพิ่นรับดูดวงนะคะ เอฟ ซี เนาะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สาม เก้า สอง หนึ่ง แปด หกนะคะเนาะ คือแม่เพ็ญเบิ่งดวงมื้อนั้นค่ะ เบิ่งดวงเจ้าของ อันเพิ่นว่าให้ให้ถ้าจะเสี่ยงดวงเนาะให้ซื้อเลขทะเบียนบ้านแม่ของเจ้าของว่าซั่น เจ้าของก็ย่างไปเบิ่งอย่างดีค่ะว่าอัน ว่า เจ้าของจะซื้อบ่บ่ซื้อบ่ว่าซั่นเลขทะเบียนบ้านแม่เจ้าของอยู่บ้านในหลังนี้นี่แหละเนาะบ้านที่แม่เพ็ญอยู่คุมื้อนี่แหละ บ้านอยู่ลาวนี่แหละ ไปส่องเบิ่ง จะเป็นสามสิบห้าทับ สามสิบห้าทับหก เอ่อทับ สามหกหนึ่งนะคะ เอฟ ซี คันแม่เพ็ญซื้อตามแม่เพ็ญจะตัดเลนหมดทุกตัวก็จะได้ เออแม่เพ็ญจะซื้อสามห้าเนาะแล้วก็มาซื้อสามตัวสามหกหนึ่งแล้วก็จะตัดเลนจั่งซี้นะ แต่ว่าแม่เพ็ญบ่ซื้อค่ะ บ่ซื้อญ้อนหยัง ญ้อนว่าเจ้าของมั่นใจว่าเลขเก้าจะมาก็เลยบ่ซื้อค่ะ อันนี้แหละดวงเนาะดวงแท้ๆเพิ่นให้โชคปานใดก็ยังบ่ซื้อเนาะ อ่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะ ฮานอยรวมของแม่ริวกับอาจารย์ไสวเนาะ บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะค่ะ เอฟ ซี เรื่องการนั้นดูดวงนี้เนาะ แม่เพ็ญก็ เชื่ออยู่แต่ว่าแม่เพ็ญบ่อยากซื้ออันนี้มักตามใจเจ้าของสิซะเนาะ เจ้าของมักตัวใดก็มั่นใจว่าเออเจ้าของซื้อแล้วล่ะบ่บ่อยากซื้อหลายนำแน่นะคะ เอฟ ซี บ่อยากซื้อหลายนำแน่มันจะหมดหลายจั่งซี้นะก่อนมันน่ะ เนาะอ่ะ ได้หรือยังไปต่อนะคะ เว้าหลาย เอฟ ซี ก็จะว่าให้อีกแต่ว่าเราก็อยากโซกันเนาะค่ะเรื่องเลขเรื่องนี่เนาะเพราะว่าเราเฮ็ดเกี่ยวกับเลขเนาะได้มาจากไสได้มาเฮ็ดหยังอยู่ไสก็อยากเว้าคือกันเนาะ อ่ามาต่อของน้องเพชรนำโชคค่ะวิ่งรูดเด่นหนึ่งเม็ดเดียวจับคู่ชุดเน้นหนึ่งหกหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้าชุดรองเจ็ดหกเจ็ดสองแล้วก็แปดสองวันนี้ชุดสามตัวบนมีสองชุดหนึ่งหนึ่งเจ็ดกับสอง กับหกสองหนึ่งนะคะ แคปหน้าจอเด้อน้องเพชรนำโชควันนี้ฮานอยรวมวิ่งรูดเด่นหนึ่งเม็ดเดียวชุดสองตัวมีชุดสองตัวเน้นให้ที่หนึ่งหกหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าชุดรองเจ็ดหกเจ็ดสองแปดสองชุดสามตัวบนหนึ่งหนึ่งเจ็ดกับหกสองหนึ่งนะคะอ่ะคลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเฮงเฮงปังปังกันต่อผู้ใดบ่มารัฐบาลไทยหรือว่าลาวเมื่อวานเมื่อก่อนก็วันนี้ขอให้ปังปังกับฮานอยเด้อแตกสามตัวตรงๆค่ะขอให้ทุกคนโชคดีทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะสวัสดีค่ะโอ้ฟ้าฮ้องครึมๆเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกค่ะเนาะ